ส่วน legends ตัวนี้แปลว่าตำนานนะลูก ตำนาน ตำนานนี่ไม่ใช่ว่าตำแป๊บเดียวอะไรไม่เกี่ยวกันนะ เล่นมุกบ้างคุณครู นะครับ ตำนานคือเป็นที่เล่าขานกันมานะครับ ไม่ใช่นั่งตำอยู่นานหลายชั่วโมงไม่เกี่ยวกัน <laughs> เล่นมุกบ้างเล่นมุกบ้าง
โอเคครับไปต่อเลยนะครับนะหน้าที่ สี่สิบหก วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้า สี่สิบหก นะครับของหนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับถึงแม้จะเป็นหนังสือแค่ของชั้นป .สี่ นะครับนะแต่ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับนะถึงแม้จะไม่ใช่การสอนในการสนทนานะครับแต่ถ้าท่านรู้หลักไวยากรณ์ นะครับก็จะช่วยให้ท่านพูดภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้นแน่นอนนะครับนะ ลองชมดูก็ได้นะครับนะ โอเคครับ speaking นะครับทักษะการพูด look ให้ดูนะครับ and และ tell ให้บอกให้เล่า the story นะครับอาจจะแปลว่าเรื่องราวก็ได้หรือจะแปลว่านิทานก็ได้แต่ในที่นี้นะครับก็คือให้เล่าเรื่อง คือเล่าชีอ่าเล่างานประจำวันนะครับนะคือหน้าที่ประจำวันหลังจากตื่นนอนนี่ทำอะไรบ้างนะครับนะกิจวัตรตัวทีก็เป็นกิจวัตรประจำวัน use โดยการใช้นะครับ the words นะครับคำศัพท์ in the books ที่ให้ไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับคำว่า box ไม่ได้แปลว่ากล่องเสมอไปนะครับ แปลว่ากรอบสี่เหลี่ยม to เพื่อที่จะ help you ช่วยคุณ ก็มีคำว่า arrive นะครับแปลว่ามาถึงมีคำว่า aunt แปลว่าคุณป้าหรือคุณน้าที่เป็นผู้หญิง มีคำว่า wake up นะครับแปลว่าลุกขึ้นนะครับตื่นนอน have breakfast นะครับแปลว่ารับประทานอาหารเช้า have a bath นะครับแปลว่าอาบน้ำ piano นะครับเปียโนทับศัพท์เลย photo นะครับภาพ zoo สวนสัตว์นะครับ look at ก็คือจ้องมอง cup of cup of tea นะครับ ก็คือกาแฟหนึ่งถ้วย อ่ากาแฟนะครับนะไม่ได้ใส่อะก็กาแฟนะครับถ้วยกาแฟ get dressed นะครับแปลว่าแต่งตัวหรือแปลว่าสวมชุดสวมเสื้อผ้านะครับ go แปลว่าไป ดังนั้นประโยคในหนังสือที่เขาเขียนมาให้นะครับก็คือ Sam woke up early last Saturday นะครับ เขาแต่งเป็น past simple tense นะครับคือกริยาช่องสอง แซมนั้น ตื่นนอนนะครับ early เช้าตรู่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ last แปลว่าผ่านมาแล้ว Saturday แปลว่าวันเสาร์ early แปลว่าเช้าตรู่นะครับ woke up แปลว่าตื่นนอน ดังนั้นมาอยู่มาดูประโยคแรกกันนะครับนะคุณครูแต่งสั้นๆนะครับนะเพราะว่าเนื้อที่มันมีน้อยต้องการที่จะทำตัวหนังสือให้ใหญ่ๆนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ชัด นักเรียนจะแต่งให้ยาวไปกว่านี้ก็ได้นะครับนะโดยการใช้เป็นกริยาช่องสองนะครับ เป็น past simple tense คุณครูก็เลยแต่งให้ตามภาพแรกว่า he looked out to the window it was the sunny day หลังจากตื่นนอนนะครับ เขาก็ได้มองออกไปนะครับนะ ผ่านหน้าต่าง มันเป็นวันที่อากาศสดใสนะครับ อากาศมีแสงจ้า มีพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างสดใส ภาพที่สองนะครับ he got up and had a bath เขาลุกขึ้นนะครับนะถ้า wake up เนี่ยแปลว่าตื่นนอนนะครับ แต่ถ้า look up หรือว่า get up นะครับ แปลว่าลุกขึ้นอ่าไม่ใช่ look up ตัวทีครับ got up หรือว่า get up นะครับ got up เป็นช่องสอง เขาก็ลุกขึ้นนะครับ and had a bath had a bath นะครับ เป็นช่องสองนะครับ ก็คือ have a bath นั่นเอง หรือ have a shower นั่นเอง แปลว่าอาบน้ำนะครับ then แปลว่าและแล้วหลังจากนั้น he got dressed got dressed ก็คือ get dressed ในช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่เล่าเป็นช่องสองหมดเลย ก็คือแต่งตัวนะครับ หรือว่าสวมชุดสวมเสื้อผ้า พอมาภาพที่สามนะครับ and then และแล้วหลังจากนั้นนะครับ he had breakfast ก็คือรับประทานอาหารเช้านะครับ Suddenly แปลว่าทันใดนั่นเองนะครับนะ his aunt คุณป้าหรือคุณน้านะครับที่เป็นผู้หญิง his ของเขา ที่ชื่อว่ามีนะนะครับนะได้ arrived นะครับแต่งเป็นกริยาช่องสองหมดเลยนะครับ วัดน้ำพลายนมัสการนะครับนะท่านอาจารย์ ท่านพระครู ท่านผอนะครับ โอเคครับผม คุณป้ามินะก็มาถึงนะครับ arrive นะครับ เติม ed นะครับ เป็นกริยาช่องสอง และแซมนะครับนะก็เลยพูดกับคุณป้ามินะว่า please come in Aunt Mina คุณครูไม่ได้แปลไว้ให้ตรงนี้นะครับ นักเรียนแปลได้ไหมครับ please เป็นคำพูดที่สุภาพนะครับนะแปลว่าได้โปรด หรือโปรดนะครับ come in เข้ามาด้านในได้เลยครับ คุณป้ามีนะ เมื่อเชิญคุณป้าเข้ามาในบ้านเสร็จนะครับ ก็ไปนำกาแฟน้ำร้อนน้ำชามาบริการ คุณครูก็เลยเขียนประโยคให้ว่า he invited her to come in and served her coffee. He ก็คือแซมนะครับนะได้ invite her ได้เชิญนะครับนะคุณป้ามีนะ invited นะครับต้องเติม ed นะครับเป็นกริยาช่องสอง to come in นะครับเพื่อที่เข้ามาในบ้านนะครับ and serve อ่า serve her นะครับแหมโทษทีครับตรงนี้ไม่ใช่ serve he ขออภัยนะครับคุณครูหันไปเห็นพอดีแหมไม่งั้นผิด นะครับ he ไม่ได้นะครับ he ทำหน้าที่เป็นประธานแล้วก็เป็นผู้ชายด้วยนี่เป็นผู้หญิงนะครับนะ จะใช้เป็น she ก็ไม่ได้นะครับนะต้องใช้เป็น her นะครับนะต้องขออภัยด้วย and serve her coffee นะครับ แล้วก็นำกาแฟมาเสิร์ฟให้กับท่านนะครับนะกับป้ามันอามินะ และแล้วภาพที่ห้านะครับ หลังจากรับประทานหรือหลังจากดื่มโทษทีก็ไม่ใช่รับประทานดื่มกาแฟกันเสร็จสรรพ ทั้งแซมและก็ คุณป้ามินะนะครับ ก็ชวนกันไปเที่ยวสวนสัตว์ เพื่อที่จะไปชมยีราฟชมช้างนะครับ แล้วก็หมีแพนด้า ก็เลยแต่งให้สั้นๆว่า after that หลังจากนั้น Sam and Aunt Mina went to the zoo นะครับ ได้ไปที่สวนสัตว์ They พวกเขาทั้งหลาย saw elephants นะครับ ได้เห็นนะครับ ช้างหลาย ๆ ตัว giraffes นะครับ ยีราฟหลาย ๆ ตัว แล้วก็ pandas นะครับ หมีแพนด้าหลาย ๆ ตัว เติม s หมดเลยนะครับ และแล้วภาพสุดท้ายท้ายสุดนะครับ after they went home went นะครับ แปลว่าไปบ้าน ไปบ้านในที่นี้ก็คือกลับมายังบ้านนั่นเองนะครับนะ หรือ after they went back home อย่างนั้นก็ได้นะครับนะใส่ back เข้าไปด้วยก็ได้ เมื่อพวกเขากลับบ้าน ใส่ went back home ดีกว่านะครับนะใส่ back เข้าไปด้วยดีกว่า คุณครูแต่งขึ้นมาสดๆนะครับนะนักเรียนบางทีก็พอนึกได้ว่าอันไหนที่มันเหมาะสม ก็เลยจะปรับปรุงให้นะครับนะ after they went back home นะครับใส่ back ก็ได้นะ b a c k เมื่อพวกเขานะครับกลับไปยังบ้านนะครับ Sam play the piano for Aunt Mina แซมก็เล่นเปียโนโชว์นะครับ ป้ามีนะแต่ว่าโชว์ในที่นี้คือเล่นให้ฟังนะครับนะ เล่นให้ชมเล่นให้ดู และแล้วก็จบหน้าที่ สี่สิบหก นะครับนะคุณครูสอนประมาณนี้นะครับ ผมถ้าลูกๆมีพื้นฐานหน่อยนะครับนะคุณครูคิดว่าคงจะตามทันนะครับนะแต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีพื้นฐานนะครับนะ ขอพูดตรงๆเลยว่าค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับนะเพราะคุณครูถือว่าหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างยากนะครับนะสำหรับนักเรียนป .สี่ ที่พื้นฐานยังอ่อนอยู่ ดังนั้น ถ้านักเรียนอยากจะเก่งนะครับนะก็เข้ามาดูคลิปการสอนของคุณครูนะครับนะลูกเรียนอยู่ป .สี่ นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องดูเฉพาะหนังสือป .สี่ อย่างเดียวนะครับ ถ้าคนที่เก่งๆแล้วก็ดูของป .ห้า ป .หก ม หนึ่ง ม สอง ไปได้เลยนะครับนะเพื่อจะได้เพิ่มความรู้ ส่วนคนที่ยังไม่เก่งนะครับผมเรียนอยู่ป .สี่ นะครับ ลูกต้องกลับไปดูของป .หนึ่ง ป .สอง ก่อนนะครับนะ ที่คุณครูสอนไว้นะครับนะจะได้ทำให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ จะได้เรียนรู้เรื่อง นะครับผม ส่วนท่านผู้ชมทั่วๆไปนะครับนะเพราะกระผมนี่เป็นคุณครูที่นำหนังสือมาสอนนะครับนะไม่ได้ สอนเกี่ยวกับการพูดนะครับ ดังนั้น ท่านเข้ามาชมได้นะครับ ก็คือรู้หลักไวยากรณ์ไว้ก่อนได้เปรียบนะครับนะ คนที่รู้หลักไวยากรณ์ไว้ก่อนนี่เวลาพูดจะได้เปรียบกว่าคนที่ไม่รู้หลักไวยากรณ์นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะพูดกันต่อๆกันมาว่าการพูดนั้นหลักไวยากรณ์ไม่สำคัญ จริงนะครับนะหลักไวยากรณ์ไม่สำคัญสำหรับการพูด เราพูดยังไงก็ได้นะครับนะให้ผู้ที่เราสนทนาด้วยฟังรู้เรื่อง แล้วก็ตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการได้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จของการพูดแล้วนะครับ คุณครูไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนานแล้วนะครับ วันนี้ลองสักนิดก็ยังดีนะครับนะ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ